ตัก เรามาลองกันอีกรอบนะครับ เราไม่เชื่อว่าเมื่อกี้มันจะเข้มข้นจริงๆ ต้องเอาใหม่ กับวาซาบิเข้มข้น เข้มแบบไหนเข้มที่คือแบบ เนี่ยมันแทบไม่หยดลงมาเป็นน้ำเลยนะ ดูกัน ดู ดู นะ นั่น เนี่ยข้นจนเหนียวอ่ะ เราไม่ยอม เราไม่ยอม บรา ได้
ยังจะกินอีก
<coughs> ไม่ได้เราอย่าไปแพ้มัน เอาอีก ต้องจิ้มให้เยอะ เอาดีวะ น้ำตาไหลอะ อีกคำหนึ่ง ต้องสู้ให้สุด จิ้มแบบปึกๆเลย ตักเลยรอบนี้ตัก เอาจริง ตัก
กระจายหมดแล้วข้าว
เท่านี้แหละ สู้สุดแค่นี้แหละ น้ำตาไหลแล้ว ไปแล้ว